โอเค ก็ต้องขอกล่าวสวัสดีกับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านกันด้วยนะครับพบรายการใน In Gamer กับผมเดชยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Naruto X Boruto Ninja Voltage กันด้วย ก็ห่างหายไปนานกับการรีวิวตัวละครนะครับ เพราะเนื่องจากว่าผมไม่ว่างในเรื่องของการทำตัวของ Top Serve นะครับ มันก็เลยทำให้ไม่มีเวลามาทำรีวิวตัวของโอโรจิมารุนะครับ รวมไปถึงการทำต่างๆต่างๆนานาเวลาไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ ต้องขออภัยด้วย เพราะฉะนั้นจะมารีวิวย้อนหลังครับทั้งตัวของโอโรจิมารุแล้วก็ตัวของคิซาเมะซึ่งจะแยกเป็นอีกคลิปหนึ่งตามปกตินะครับผม โอเค เพราะฉะนั้นมาดูกันดีกว่าว่าความสามารถ ulti และ skill ของตัวของโอโรจิมารุเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับผม โอเค เริ่มกันที่ ulti นะครับผม ulti ของโอโรจิมารุนะครับเมื่อคุณทำการกดใช้งานจะทำการติดสถานะพิษนะครับมึนงงแล้วก็ slow ผลเอฟเฟกต์ระดับ large ทำการเปลี่ยนจากการตีปกติกายภาพเป็นการตีปกติให้ศัตรูติดสถานะมึนงงได้ รวมถึง skill ทุก skill ของโอโรจิมารุทำให้การตีปกติติดมึนงงได้นะครับผม เพิ่ม เอ ที เค และ critical ระดับ large นะครับผม ได้รับ buff วิ่งไวครับ movement speed ระดับ medium แล้วก็ได้รับ buff ต้านธาตุ normal Range Release Annihilation Manipulate แล้วก็ Impact นะครับระดับ medium ทุกสีนะครับผม ได้รับ buff อมตะ สามารถสร้างความเสียหายเป็น สอง เท่าได้กับตัวละครที่ติดสถานะมึนงง มืดบอด แล้วก็พิษนะครับผม เมื่อคุณอัพ ulti โอโรจิมารุเป็นเลเวลแปดครับผลเอฟเฟกต์ระดับ large จะกลายเป็น huge medium กลายเป็น large ครับ แล้วก็ผลต้านธาตุ EX นะครับผม ได้รับ buff ต้านธาตุ EX Range Release Annihilation Manipulate แล้วก็ Impact ทุกสีของ EX นะครับระดับ medium แล้วก็เมื่อคุณอัพ ulti โอโรจิมารุเป็นเลเวลสิบห้าครับ ผลต้านธาตุ EX ระดับ medium จะกลายเป็นระดับ large นะครับผม เมื่อคุณทำการเก็บเกจแดงเต็มนะครับ ผล EX Effect นะครับผม ตอนที่คุณกดใช้งาน ulti ตอนที่เกจแดงเต็มครับหนึ่งคือ ulti จะแรงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ครับสองทำการติดสถานะมึนงงกับ slow นะครับทะลุอมตะและการสถานะได้ นานตามเลเวล ulti นะครับผม ก็ ulti เวลสิบก็สิบวิสิบห้าก็สิบห้าวินาทีนะครับผม แล้วก็สามารถตายและเกิดใหม่ได้หนึ่งครั้งนะครับ เมื่อคุณเก็บเกจแดงเต็มตอนที่กดใช้งานนะครับผม โอเค นี่ก็คือทั้งหมดของตัว ulti นะ อ่า ulti เป็นของสัมภเวสีคืนชีพของรุ่น สอง กับรุ่น หนึ่ง นะครับผม อันนี้ผมค่อนข้างชอบนะ มันเท่มากตอนที่ไปกดใช้งานดูนะครับผม อ่ะต่อมา skill สี่ดาวครับ เป็น skill Awake นะครับ สามารถ follow skill ได้นะครับผม ก็เมื่อครับคุณใช้ตัวของ skill นี้ในการกันบ้านสามารถลด ซี พี ตัวละครที่โดนได้นะครับผม ติดสถานะช็อตกับ Overtime ระดับ medium นะครับ ลดเกราะ medium ลดต้านท่าสาย Range สีแดง Manipulate สีน้ำตาล แล้วก็ Impact สีเหลืองระดับ small ตัด buff ตัวละครที่โดนได้ครับผม แล้วก็ลดอมตะ สาม วิ เพิ่ม เอ ที เค ระดับ medium ทำการ Recover เอช พี แล้วก็ ซี พี ใน skill เดียวเลยนะครับ ได้รับ buff อมตะ ได้รับ buff กันสถานะ ปลดกับดักในรัศมี damage ของตัว skill ได้ครับ แล้วก็ทวีคูณ damage กับ skill กับตัวละครที่ติดสถานะมึนงง มืดบอดแล้วก็พิษนะครับผม เมื่อคุณอัพ skill เป็นเวลแปดผล effect medium จะกลายเป็น large แล้วก็ small กลายเป็น medium นะครับ แล้วก็เพิ่ม เอช พี กับ ซี พี ที่ Recover นะครับ จะเพิ่มเยอะขึ้น แล้วก็ ขยายเวลา buff กันสถานะให้กับตัวของ skill นี้นะครับผมเป็น skill ที่ทำมาเพื่อรอ re-kit นะครับต้องบอกว่าโอจิมารุเนี่ยเป็นหนึ่งตัวละครที่ re-kit เจ็ดดาวแบบว่าเปลยนะครับเพราะก็คือเอาห้าดาวเก่ามาทำเป็นเจ็ดดาวเพื่อรอเจ็ดดาวใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับเพราะว่า skill เนี่ยถ้าที่คุณดูนะครับมันมีการสถานะมันมีปลดกับดักมันมี recover ทุกอย่างครบใน skill นี้เลยซึ่งเป็น skill ที่เกรียนมากถ้าเกิดว่ามันมี buff ขนาดนี้อยู่ในตัวนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยโอจิมารุเนี่ยรอนะครับย้ำว่ารอแค่ให้ตัวละครตัวเองครับมี limit break ห้าดาวกับตัวของ ulti ใหม่เท่านั้นเองโดยรวมเนี่ย skill สี่ดาวตัวนี้คือแบกมากครับเหมือนกับรุ่นเจ็ดเลย skill รุ่นเจ็ดเนี่ยพอได้มี skill สี่ดาวปลดกับดักคือแบบว่าโคตรแบกนะครับผมโอโรจิมารุเนี่ยทรงเดียวกับรุ่นเจ็ดเลยครับก็คือพอมีสี่ดาวอันใหม่มาคือแม่งเป็นสี่ดาวที่แบกมากครับใช้ในการปลดกับดักการสถานะ recover ทุกอย่างครับผมคือถ้าเกิดว่าได้ limit break ห้าดาวมาคือผมว่าโอโรจิมารุเก่งได้เลยครับถ้าเกิดมี ulti ใหม่กับ limit break ใหม่นะ แต่ก็อันนี้ตัวของลูกกิวผมสุ่มไปแล้วนะครับผมก็อันนี้ก็เขารักแล้วคู่อวยนะก็แล้วแต่เขานะครับผมซึ่งก็ให้โฟกัสที่ตัวของอุปกรณ์นินจาแล้วกันนะครับเพราะอุปกรณ์นินจาสามารถใช้ในการเพิ่มระดับ ไอ ดี ของคุณได้ครับให้ ไอ ดี คุณมันเก่งขึ้นได้เยอะนะครับผมก็ถ้าเกิดใครอยากได้ ulti ก็แล้วแต่ท่านนะครับก็ตามนั้น ulti ห้าดาวเก่านะครับไม่ต้องสนใจเท่าไหร่นะมันเป็นของยุคพระเจ้าสามเหาคุณสามารถหาสุ่มได้จากทุกตู้ที่อยู่ในเกมที่เป็นของตู้เก่าไม่ว่าจะเป็นตัวของตู้เอ่อถั่วไม้นะครับผม หรือว่าตัวแรงนะก็ตัวแรงผมไม่แน่ใจว่ามันเอา ulti สองมาใส่หรือเปล่านะแต่ว่าตัวไม้เนี่ยมีทั้ง ulti แรก ulti สองนะครับผมก็ตามนั้นโอเคซึ่งผมไม่มีตัวของ skill สี่ดาวนะครับผมแต่ว่ามันเป็น skill ดาบนะครับดาบงูเนาะก็คิดว่าน่าจะเป็นไอที่ดาบงูปล่อยออกมาจากปากของโอจิมารุนะครับที่ใช้เป็นฝนดาบซึ่งก็ไม่รู้ว่าหน้าตามันจะเป็นแบบไหนนะแต่ว่าตัวของ ulti ผมมีนะครับผมเพราะว่ามันคือ ulti เจ็ดอ่า ulti ห้าดาวเก่านะครับผมของตัวโอโรจิมารุนะครับผมของเนี่ยหาหน้าตามันก่อนนะมันอยู่ในเอ่ยชื่อชื่อชื่อ เอ่ออ้าวเจอแล้วพ่อหมอพ่อหมองูโอ้อยู่กับเกะด้วยนะ <laughs> อยู่กับเกะด้วยซึ่งผมปั้นมาไปตีตัวของ Ninja Story มานะครับผม skill เก่าของโอจิมารุมันดีอยู่ในระดับนึงอยู่แล้วเพราะมี skill หนึ่งที่เป็นตัวของ iframe นะครับผมแล้วก็ skill follow up แล้วผมให้กลางๆแล้วกันนะมันก็โอเคอยู่นะครับไม่ได้ถึงกับว่าแย่ใช้ในการเคลียร์ได้ แต่ว่าโอโรจิมารุไม่ต้อง follow ดีที่สุดนะครับในการเอาไปให้คนอื่นนะนะนี่คือ skill follow ของตัวโอโรจิมารุนะครับในการเอาไปให้คนอื่นซึ่งกลางๆแล้วกันนะครับผม โอเค อันนี้คือ skill ที่ดีที่สุดของโอโรจิมารุใน skill เก่านะครับผม ulti นะครับเป็นอันเก่าเลยนะครับคาถาสัมภเวสีคืนชีพรุ่นหนึ่งกับรุ่นสองนะครับผม เห็นไหมเท่นะแบบว่าเป็นน้ำกับมังกรม้านะครับแล้วก็ผมไม่แน่ใจว่าหลังโอโรจิมารุเป็นลมหรือเปล่านะ <laughs> แต่ก็เท่นะครับเท่นะครับผมชอบมากนะครับตัวตัวของ ulti นี้คือตอนยุคก่อนนะผมรู้คุณรู้ป่าวว่าตัวของ ulti โอโรจิมารุใช้ในการตีแซงแม่งโคตรมันเลยนะครับผมแล้วก็โอโรจิมารุเนี่ยเหมือนอิทจิอิทจิแสงอุสานะก็คือแบบว่า ต่อให้ตัวละครของคุณจะไม่ใช่โบนัสแซมนะครับโอจิมารุมันใช้ตีแซมได้ทุกแซมเลยนะครับหลายแซมอยู่เหมือนกันตอนนั้นประมาณสี่เดือนมั้งครับที่โอจิมารุสามารถใช้ตีได้แล้วคนไปทำ ulti เวลสิบอ่าเวลแปดกันเยอะนะครับเพราะว่าแบบว่ามันสามารถใช้เคลียร์ได้ดีนะครับผมก็ประมาณนั้นต้องบอกว่าตัวเกมในตอนนั้นเนี่ยยังไม่มีตัวของ ulti ที่มันใช้พุ่งไปข้างหน้ากันเยอะเท่าไหร่นะครับผมโอจิมารุมันเลยค่อนข้างได้เปรียบในการใช้เข้าบ้านนะครับอันตัว skill ข้ามเส้นนะครับผมหรือว่าในการตีบอสก็หลายๆอย่างก็นี่คือทั้งหมดของตัวของ Re-kit โอจิมารุนะครับผมซึ่งผมไม่ได้มีสี่ดาวให้ดูนะครับต้องขอโทษด้วยกันเนาะแต่ ulti ก็สามารถหาดูได้จากตัวของ ulti ห้าดาวอันเก่านะครับผมประมาณนั้นโอเคก็ถ้าเกิดว่าใครมีอะไรสงสัยก็ทิ้งคอมเมนต์ด้านล่างได้ซึ่งก็ Ninja Story ของเราเนี่ยจะรีวิวแบบประมาณนี้เลยครับผมก็คือความสามารถของตัว skill ulti นะครับผม ulti เนี่ยผมมีให้ดูทุกอันแน่นอนครับแต่ว่าเรื่องของ skill เนี่ยอาจจะต้องบอกว่าไม่มีแล้วกันนะเพราะว่าสี่ดาวเนี่ยเป็นสิ่งเดียวที่มันมีใหม่ในส่วนของตัว Ninja Story ถ้าตัวไหนสุ่มเนี่ยผมก็จะสามารถให้ดูได้ว่าสี่ดาวมันหน้าตาเป็นแบบไหนแต่ถ้าเกิดไม่ได้สุ่มเนี่ยก็ต้องขออภัยด้วยแล้วกันเนาะแต่ ulti มีให้ดูแน่นอนครับว่าหน้าตาเป็นยังไงครับถ้าเกิดเผื่อใครสงสัยนะโอเคประมาณนี้นี่คือทั้งหมดของการรีวิวโอจิมารุครับสั้นๆแล้วกันเนาะ Ninja Story เนาะมันจะประมาณนี้ครับสั้นๆนะโอเคเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าและ live stream ถัดไปซื้อบายเจอกันใหม่ข้างหน้าครับบ๊ายบาย